ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าตับไตไส้พุงของเธอรูปร่างมันจะเป็นยังไง ครูเอมมี่
Run. Oh fuck.
ให้ใจผม
ผมแข็งแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ
จานเขารอข้างหน้า
ผมไม่มีตกใจอยู่แล้วผมไม่มีตกใจอยู่แล้วผมแข็ง
นี่ เฮ้ยเขาผ่านตู้พี่ไปทุกคนเขาผ่าน
เอ้ยแข็ง
ฝั่งไหนพี่มี่ฝั่งไหน
ทางไหนพี่บอก
ฝั่งไหนไม่รู้ไปดึงดิไปดึงดิ
เอา
ดึงผมได้ดึงผมได้
ทุกคนเขาแอบหลังตู้เนี่ย
ล่างบนล่างหรือบน
อยู่บนอยู่บนอยู่บนเขาอยู่บนไปดึงได้ไปดึงได้เร็วเร็วเร็ว
เข้า ดึงผมเลยดึงผมเลยดึงผมเลย
ดึงแล้วไอ้ฉ่อยกูไม่สนใจมึงละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดึงแล้ว
เฮ้ยเขาลงมาข้างล่างแล้วเขาดักเมื่อกี้ผมเห็นใช่ป่าวะ
ไม่ได้
เกตเกตเกตดูประตู
ไม่ได้
จะเดิมจะเดิม
ทางนู้นนะพี่ดูข้างหลังให้นะ
จะเดิม
ดูหลังผมใช่ไหม
จะเดิมจะเดิม
พี่ดูอยู่
เหมือนจะเข้าไปในนี้นะ ออกมา
เอาโทษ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 
พี่แท้
อ๋อเดี๋ยวเหรอ
เออ
พี่เกดโดนแล้วเอาพี่
ตกใจเลยที่ผาย
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่ ทุกคนเราบ้า ทุกคนไปเลย
ก็ใครคนน่ะพี่น้องน็อตอยู่ไหนอะ
ผมไงผมอยู่ข้างหน้าแล้วผมอยู่หน้าประตูแล้วนะ
โอเคให้ผมอยู่ในประตูมาเข้าเลยลุย
ยังมันอยู่ซ้ายมือเนี่ยแหละจานหนึ่งสองเจ๊เอ๋
โอมาไปโอมา
เจ๊
มาหาพี่นะ
เอาไปตามพี่เอมี่
ต้องกรีดด้วยจีจำ
โอ้เราก็เตรียมใจตั้งนาน
เออ
โอ้ยเขาตามพี่เขาจะเอาพี่ไปออกคลิปอีกแล้ว
อยู่ในแฟ้มก็อยู่ในแฟ้ม
ก็ไปแล้วก็หาไม่เจอนะเขาไปเอาสุด ไม่ต้องไปไหนแล้วทุกคนตรงนี้แหละ
อยู่เงี้ยเห็นถ้าโผล่ขึ้นมาจากหน้าต่าง ก็ส่งแบน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เออ
พี่ ผมจะไม่ไปตรงไหนจากนั้นพี่บุ๊กปั่นเครื่องนะ
ออกมา ออกมา
ใช่ผมไล่อีกาเล่นอยู่เนี่ย
คุณโมออกมาเลยเนี่ยออกมา
ผมวิ่งไล่อีกาเล่นอยู่
ระวังนะเขายืนตามซอกเป็นเงาอะ
เขาจะอยู่ช่องไหนหรือเขาอยู่ข้างล่าง
มาพี่คนละมุมเลยไหมคนละมุม
เอาไงผมลงข้างล่างอ่ะซ้ายอ่ะผมลงอ่ะอยู่ที่ใครจะเจออ่ะนั่ง
อ่ะ มาเลย มาเลย
อ่ะพร้อมนะพร้อม
พร้อมแล้วพร้อมแชร์
พร้อมครับนักกีฬาหนึ่งสองไปครับ
เพราะว่าระแวงเป็นของคู่กับความ
โทรหา
จานมานี่จานมานี่
ต้องการเขา
โทรหาพี่
ผมได้กระเป๋าพยาบาล
จานมาตรงนี้ อยู่นี่ดีกว่า
ชอบยืนเป็นเงานะไอหมอเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะไม่กล้าไป
จานฮัลโหล
ผมไปดึงพี่ฟุก
พี่อยู่ไหน
ดึงใคร
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ในหลุมข้างประตูไอ้ห้องข้างประตูอะฮะ
พี่ฟุก ขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากเป็นนักแสดง
ยังอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมันมีเสียงดนตรีอะไรไม่รู้อ่ะ
ดีเด่นหรือเปล่า
ไม่เขาก็สเตลอยู่นะพี่มี่เอ้ยผมเจ่อตู้เอ้ยไม่ใช่เจอเครื่องเจอตู้เหรอ
ใช ไม่กล้าไปปั่นน่ะ
ออกมาสิครูเอมมี
สองเราลงแดงกันดิ
่
อะไรอ่ะ
ไหนบอกว่าอยากเจอกันยังไงล่ะ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ชอยพี่พิสูจน์เลยชอยชอย
ไม่เอา
ชอยชอย
ไม่เอาแล้ว
ชอยสไนป์เลยชอย
ไม่เอา
แล้วก็โดนดึงหลังไม่โดน
พี่มันแอบอยู่ตรงห้องมันนั่นเลยพี่
ระแวงไปหมดแล้ว
พี่ตันไม้ใส่หน้าหน่อย
จานอยู่ไหน
ได้หนึ่งเครื่องได้หนึ่งเครื่อง
อยู่ห้องสมุดพี่ข้างล่าง
พี่เขาแอบดูดอยู่หรือเปล่า
จานขึ้นมาข้างบนเจอข้างหน้า ห้องสมุด
เดี๋ยวนะห้องสมุดนะไม่มีใช่นะ
นั่น
เรียบร้อยอ่ะเอ้ยอยู่นี่นี่ไงวะเอ้ย
สเตล มันอยู่ตรงนี้ดูด โมลี่เหรอ
เขารออยู่ไง
ดูนั่งมองพี่
ทำไมออกมันจะออกไม่ได้จะโดนเดนทิตี้แทงออกไป
<laughs> คนนี้
ไป ออกไป
คือโซนใช่ไหมทำเป็นจุดๆ
ใช่ใช่ใช่ ไม่มาหรอก มั้ง
แล้วกูจะระแวงทำไมวะ
พี่อย่าไปกลัวดิ
ไม่ได้อุดไม่ได้
เกตดูประตูทางนู้นนะพี่ดูข้างหลังให้นะ
ดูหลังผมใช่ไหม
เหมือนจะเข้าไปในนี้นะ
เฮ้ยเฮียช่อย
เอา
โทษ
ร้อยเรียบร้อย
แหม
เกมแล้วเอาพี่
ตกใจเลยที่ผายโดดมาเข้าเลยลุย
เนี่ยมันอยู่ซ้ายมือเนี่ยแหละจานหนึ่งสอง
โผล่มาใช่โผล่มา
เอ๊ะ เอ๊ะ เอาไปตามที่เอมี่
เอา
แล้วกรีดด้วยกรีดจำ
โอ้เราก็เตรียมใจตั้งนาน
เออ
จากช่อยนี่มุมนี้
เขาอยู่ไหนอ่ะ
มาปุ๊บ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่อยู่นี่
บอกด้วยนะถ้าทิ้งอะกลัว อยู่ห้องน้ำข้างบนนะ
จานปั่นเดี๋ยวผมดูให้จานปั่นเดี๋ยวผมดูให้
ได้ เฮ้ย
นี่ไงมันมาแล้วอ๋อไม่ใช่วะ
นี่ เฮ้ยตกใจเลยโอ้
อยู่ล่างบนหรือมันโดนหักไอ้อันนั้นด้วยหักขีดด้วยอะ
เดี๋ยวหลอดกันเองแล้ว
แล้วก็แบบ ที่แบบ
เปิดผ้าคลุมเปิดผ้าคลุม
เจ๊ เจ๊
จาน
แน
มาแล้ว
่
ดึงผมที
ผี
ไม่ได้
ผีอยู่ไหนวะ
ต้องหาไม้เกาะว่ะมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ไม่อยู่ไหนวะ ไม่กล้าปั่นเลย
โอ้ยเหี้ย โอ้
บอกแล้ว
ยอย่าได้แบบนี้ตกใจ
โดนลงคลิปแล้วก็บอกแล้ว ไงก็ใช่100%เว้ย
กูตายก็ได้วะ อ้าวผมโดนเจ้าแก อัน แน่เห็นนะ วิ่งอ้อมหลังเห็นนะ โอ้โห อันแน่
หลังเลย เอ๊ะ <laughs>
โอ้ยเหี้ย
มันรอมันรอเขารอ
โอ้ย เหี้ยโอ้ย ดุ้งเลยกู
แหม ยืนจูบเลยนะ
ยืนจูบเลย ดุ้งจริง แบบว่าหันหน้ามาคือจ้าเอ๋เลยอะจ้าเอ๋ตัวเอง ตกใจจริง โอ้ โอ้ยอย่ายุ่งดิ ไอ้ หนีไป เหี้ย โอ้ย
สเตลอยู่ตรงประตูปะเนี่ยหืม อุ้ยอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ เขาไม่อยู่ที่อื่นเลยเขาอยู่ตรงนี้ว่ะ เพื่อน เองว่าข้าเดินไปอ่ะจะไม่เจอ killer เหรอ ฮะเพื่อน อุ้ยนี่ไงเพื่อนแบบว่าไม่มีใครเปิดประตูให้เลย เปิดประตูเองอะไรเองหมด ฉันออกเลยละกันถ้าเพื่อนจะกลัวขนาดนี้นะ
อ้าวหายตัวก็เหี้ยละ
นั่นไงหายตัวไปหายตัวนะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ ตอนนี้อยู่ตรงไหนก่อน ไม่รู้เรื่อง โอ้สัตว์ เดี๋ยวจะเชื่อ
ผมบอกช่วยอยู่ใกล้เลย ตรงใกล้ผมเลย
ถ้าพี่นั่งประตูพี่โดนแน่
แม่งเลย เอาไปละ
เฮ้ย
ไอ้ เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้ยินเสียงเลยว่ะเมื่อกี้
What the fuck เออไม่ได้ยิน
กว่าจะรู้ตัวแม่งมาถึงแล้วอ่ะไอ้สัตว์ คิดว่าสนุกมากหรือเปล่าสนุกมากไหม
โอ้
คือบูนกูไปแล้ว
มันจะทะดุ้งพี่อีกวะเนี่ย
แล้วกูไปฮิวตัวเองก่อน
เฮ้ยมันอยู่กับพี่ อยู่ชั้นสอง
เอาไอ้เหี้ยพี่โอ้โหแย่แล้วผม
เอ้า เดี๋ยวแล้วมันไปตรงไหนวะเนี่ยไอ้ที่มันอยู่ชั้นสองอยู่เลย คือแบบ ไหลโผล่มาด้วยนะเมื่อกี้มันอ่ะ
อะไรเพื่อน
เฮ้ยมันเป้าเครื่องมันเป้าเครื่องปั่นอยู่ มันเป้าเครื่องปั่นนะมันเป้าเครื่องปั่นมันเป้าเครื่องกูปั่นอยู่ มันเป้าเครื่องกูปั่นอยู่มันเป้าเครื่องกูปั่นอยู่ มันเฝ้าเครื่องกูปั่นแบบมี sniper rifle อ่ะมันเฝ้าเครื่องกูเกินนะตัวนี้นะไม่ได้ละ
ไว้เชี่ย
ไประวังนะตัวศัตรูว่า ผมตกใจพี่อาร์มด้วยปัญหาเลยอันเนี้ย
ปั่นอยู่เครื่องตรงบูนอะ
ผมก็ตกนะเมื่อกี้พี่อาร์ม
เหรอ
ผมตกใจเฮ้ยเชี่ย ghostface ไอ้สัส ผมมองแล้วผมมองแล้วผมมองแล้วผมมองมาแล้วผมมองมาแล้วไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ เจ้หลานตา กูวิ่งไงแล้วกูสะบัดไงมันแอบดูกูอยู
เออ่
ตอนนี
เออเออ้
เมาส์กูแทบบิน
เออ perk อะไรวะ
แค่นั้นแหละ
มาตรงบูนได้นะ
ไล่อยู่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 
ฮิวได้ ไล่ไออยู่เหรอ
ใช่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 ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ไอ้ perk อะไรวะที่เครื่องเสร็จแล้วเห็นออร่า
มีไม้อยู่ไอห้อง
perk อะไรวะ
โอ้อะไรต่ออะไรผมต่ออะไรผมต่ออะไรผมต่อ
ต่ออะไรต่ออะไรต่ออะไรจั่วอะไรจั่ว
อะไรต่อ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 โอ้ผม
ไอ้จั่วไอ้จั่ว
อะไรจั่วอะไรจั่ว
จัดการให้ผมจัดการให้ผมจัดการให้
อะไรจั่วอะไรจั่ว
มันรอ stealth อะไปไหนแล้วไม่รู้อะ
ดูก่อนไหมดูก่อนไหม
โอ้ยเหี้ยมันมาไงวะไอ้สัตว์
มาเนี่ยแหละมาเนี่ยแหละพอเองพูดปั๊บแม่งมาหงายพี่หงายท้องเลย
ถึงก็เอ้ย
ไม่ใช่
โอเค หูเหลือง
มันอยู่สายบนอยู่สายบนกำลังลงไปบันไดสายบนอ่ะ
อีไอ้สัตว์เอ้ย
ไงบอกแล้วบอกแล้ว
เด็กเหี้ย
เด็กเหี้ย
พ่อมึงทำหัวใจวายตายเนี่ย
ไอ้สัตว์ถ้ากูเป็นโรคหัวใจนะกูช็อกตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กูเล่นเกมไปกูชักตายทำไงนะ เฮ้ยสัตว์ตกใจเลยใครวะ
ผมเองเนี่ยกู
พี่ ไปไปไปปั่นปั่นปั่นไปปั่นไป
ยืนอยู่แม่งอย่างเงี้ยแหละเอาดิเอาดิเอามองแม่งเงี้ยแหละเอาดิเอาดิเอาดิ
เออเอาดิเอาปั่นดิเอาดิเออมอง
อยู่สี่
บริการ
ดิเอาดิ
คน
เอาดิมาดิ
เออเอาดิเอาดิเออเป็นจ่าสองคนเอาดิเอาดิเออเอาดิ
มาดิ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 ไอ้ฝ่ายเครื่องเดียวมาดิ เออยังไง
เออเออมากูมีจ่าสองคนเอาดิเออไปดูห้องน้ำเอออยู่ห้องน้ำเอออยู่ห้องน้ำให้ตรงเนี้ย
มา แอบมองนี่นะมึงโดนกูเอ อรู้จักไหมบริการอ่ะ
เหี้ยเครื่องหนึ่งอยู่กันสี่คน
ลงไปแม่งตายแน่เลยว่ะพี่เยี่ยม ผมเอาก่อนเลยปะไปเอง
มอง เอ้ยข้างล่างอะไรวะ
สวัสดีพี่
ผมเองเปิดอยู่
เออทำไปตายเอาดิเดี๋ยว
เอาดิ
ประตู TOG คน
หลังให้
รอใส่ได้ผม
เฮ้ยมา
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮียอะไร ลองเฮ้ยมันไหนวะ
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
เฮ้ยเฮียมึงหนังผีเหรอเฮ้ย มึงหนังผีเหรอไอ้หนุ่ม
มันอยู่บน
เฮ้ยไหนวะ
วงแตกเลย
ไอ้เหี้ย ไหนวะกูไหนวะ
ฝั่งนู้นระวังนะ
ฝั่งนู้นระวังนะ
ไม่ได้อยู่แอบอยู่ผมแอบอยู่ผมระแวง
อยู่ผม
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
โอเคงั้นไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
เฮ้ยมันเฮ้ยมองเฮ้ยมองไม่ได้ไอ้ชิบไปติดกงเหี้ย
มา
ไอ้
อะไรของมันวะ
ติมมาติมมาติมมาติม
เหี้ย
เฮ้ย
มาติมมาติม
เครื่องมันเสร็จหมดแล้วนี่หว่าแล้วกูวิ่งหาเครื่องคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปปล่อยมันเหงาไว้
เดี๋ยวปล่อยแม่งไปไอ้เหี้ยเนี่ย
ปล่อยมันเหงาไว้
มีมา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 
ปล่อยแม่งไปไอ้เหี้ยเนี่ย เรื่องแม่งทำกูตกใจหลายรอบเลยเวนไม่รู้ว่าแต่เมาส์กูบินอ่ะฮะเพื่อนมึงทำสำเร็จแล้ว
เหี้ย
บอกเลยเมาส์กูบินอ่ะช็อตนั้นอ่ะ ไปย้อนดูคือเมาส์บินอ่ะ
พี่คิตตี้เลิกกับแฟนเหรอ โอ๊ยไอ้เหี้ย พี่เขาถามไอ้ พี่ดอกตกใจ
สวัสดีค่ะพี่เชอ
น้องมิวหวัดดีฮัลโหล เฮ้ยเอ้า คุณโม เราคือโดนด่านนี้ด้วยอ่ะ คิดถึงอ่ะไม่เคยเล่นกับคุณโมแล้วดูความแต่ก็คือแอบตกใจอยู่เฮ้ยผู้ชายบอกคิดถึงบ้า บ้า